เป็นอีกหนึ่งคู่รักนะครับที่ต้องบอกว่ามีแฟนคลับเนี่ยไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวเจนนี่รัชนกหรือว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นครับกับสามีหนุ่มอย่างยิวฉัตรมงคลนะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็เพิ่งจะฉลองวันครบรอบแต่งงานไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับสิ้นปีแบบนี้เนี่ยก็ต้องขอพักผ่อนกันสักนิดนึงนะครับจะทริป on tour ภาคเหนือกันสักหน่อยครับคุณผู้ชมงานนี้เนี่ยนะฮะแม่ทัพอย่างเจนนี่เองก็ควงสามีนะฮะพร้อมกับลูกสาวอย่างยูจินรวมทั้งครอบครัวใหญ่แพ็คกระเป๋าทัวร์ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ครับคุณผู้ชมสูดอากาศหนาวแบบเต็มปอดกันเลยทีเดียวส่งภาพรัวๆมาให้กับแฟนคลับเนี่ยได้เหมือนไปเที่ยวด้วยกันเลยครับยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะฮะจัดทริปเที่ยวทั้งทีเนี่ยสิ่งที่พลาดไม่ได้เนี่ยนั่นก็คือซีนหวานที่ต้องโชว์ความแซ่บกับสามีบนยอดดอยเลยครับลงอ่างออนเซ็นแต่เช้าเลยเลยครับดื่มด่ำกับบรรยากาศที่ต้องบอกว่าสุดโรแมนติกบนยอดดอยดูธรรมชาติไปชาร์จแบตให้เต็มที่ก่อนที่จะกลับมาลุยงานนั่นเองครับท่ามกลางแฟนๆเนี่ยที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายเลยแหละฮะและที่สำคัญเนี่ยถ้าใครได้ติดตามเจนนี่เองนะฮะก็บอกได้เลยว่าโอ้โหเธอลงรูปเนี่ยรัวๆเลยเลยครับทริปเก้าวันในครั้งนี้จังหวัดเชียงใหม่ต้องลุกเป็นไฟแบบนี้เลยนะครับเพราะว่ารูปแต่ละเซตที่ลงมาเนี่ยไม่ว่าจะเสื้อผ้าหน้าผมนะฮะรวมถึงท่าโพสต่างๆอยู่กลางสวนดอกไม้ก็มีนะครับดื่มด่ำกับบรรยากาศสุดโรแมนติกเนี่ยก็มีนะครับรวมถึงนะฮะยังเอาหนูน้อยยูจินเนี่ยเข้าเฟรมอีกมากมายหลายรูปกันเลยทีเดียวนะฮะใครที่ไม่ได้ไปเนี่ยก็เหมือนได้ไปด้วยเลยฮะสำหรับทริปของค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นในครั้งนี้นั่นเองนะฮะซึ่งก็โอ้โหเห็นภาพแล้วก็มีความสุขไปด้วยจริงๆนะฮะสำหรับเจนนี่รัชนกนั่นเองนะฮะยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะฮะเธอเองก็ยังได้มีการลงคลิปวิดีโอบรรยากาศต่างๆเนี่ยให้กับแฟนๆได้ดูใน TikTok อีกด้วยแหละครับคุณผู้ชมใครที่ยังไม่ได้เข้าไปดูเนี่ยนะฮะต้องแนะนำว่าเข้าไปดูเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินนะฮะที่ครั้งแรกของเจนนี่ได้กินอาหารเหนือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกอ่องแคบหมูเอยนะฮะรวมถึงอาหารเหนือหลายๆอย่างเลยที่เจนนี่บอกว่าได้กินครั้งแรกนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยถูกปากถูกใจมากๆเลยแหละฮะสำหรับอาหารเหนือนั่นเองนะฮะ รสชาติเนี่ยต้องบอกว่าร้อยแรงไม่แพ้กับอาหารใต้บ้านเราเลยทีเดียวนะครับซึ่งบรรยากาศทั้งหมดเนี่ยเจนนี่เองก็ได้รวบรวมมาให้กับแฟนๆเนี่ยได้ดูกันอย่างมากมายหลายช่องทางเลยเลยครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ของเจนนี่รัชนกเองนะฮะ Facebook Fanpage ของค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นรวมถึงนะฮะ TikTok ของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ TikTok Facebook ของน้องยูจินก็มีด้วยเช่นเดียวกันสำหรับใครที่เป็นแฟนของเจนนี่เองก็สามารถติดตามได้เลยนะฮะดูแล้วเนี่ยเหมือนได้ไปเที่ยวด้วยจริงๆนะฮะก็ขอให้ทริปนี้เนี่ยมีความสุขแล้วก็มีแต่รอยยิ้มนะฮะเสียงหัวเราะก่อนที่จะกลับมาลุยงานกันต่อในช่วงต้นปีนั่นเองครับคุณผู้ชม
ตากองฟังใต้เล่รู้เรื่องนู้
อ๋อเนี่ย
กับ
ว่าได้โหลให้ค่ะน่าหวัด
ให้ให้ยักษ์ ให้อัด
ผมตามหาอยู่ว่าตรงไหนเลย
พวกว่าได้ให้อาร์ต
ให้ดำไม่ เออตายเข้าไป อย่าเข้าลม ตายเข้าไป เออ แล้วนี้นักลงมา เออ ไปเข้าไป
เห็นดูจ้ะ
พอแล้วเอะไรอ่ะมาแล้วพอแล้วอ่ะมาแล้ว
ไม่พอไม่พอได้เลยไป